สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เราจะเรียน หกจุดสาม การหาผลหารโดยใช้ตัวนับค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือขึ้นมาหน้า สิบสาม ค่ะ เล่มสีม่วงนะคะ พัฒนาความรู้ ตัวนับแปดอันค่ะ แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสองกลุ่ม ได้กี่กลุ่ม นักเรียนมาดูค่ะ จากโจทย์ปัญหาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์การหารก็คือ แปด หารด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ เรามีตัวนับอยู่แปด อันใช่ไหมคะ เราก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะแบ่งได้เป็นกี่กลุ่มคะ สี่กลุ่มใช่ไหมคะ ดังนั้น แปด หารสอง ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนับ สิบสอง อัน แบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละสามอัน ได้กี่กลุ่ม ประโยค สัญลักษณ์การหารของเราก็คือ สิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นไหมคะ ตัวนับมี สิบสอง อันใช่ไหมคะ แบ่งเป็นกลุ่มละสามใช่ไหมคะ ได้กี่กลุ่มคะนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือได้กี่กลุ่มคะ ได้สี่กลุ่มนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบสอง หารด้วยสาม ก็เท่ากับสี่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หาผลหารโดยใช้ตัวนับค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ สิบห้า หารด้วยห้า เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนเห็นไหมคะ ตัวนับของเรามีอยู่กี่อันคะ อ่านับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มี สิบห้า อันใช่ไหมคะ ทีนี้ให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละห้าใช่ไหมคะ เราก็จะได้หนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม แล้วก็สามกลุ่มใช่ไหมคะ แสดงว่า สิบห้า หารด้วยห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ ยี่สิบ หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ นักเรียนเห็นรูปดาวไหมคะ รูปดาวมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มี ยี่สิบ ดวงใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละสี่ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็จะได้หนึ่งกลุ่ม สองกลุ่ม สามกลุ่ม สี่กลุ่ม แล้วก็ห้ากลุ่มใช่ไหมคะ แสดงว่า ยี่สิบ หารด้วยสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับห้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนับหกอัน แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละกี่อัน ประโยคสัญลักษณ์การหารก็คือ หก หารด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ พอแบ่งออกแล้วนักเรียน นักเรียนเห็นในรูปภาพใช่ไหมคะ ก็คือได้กลุ่มละสามอัน ดังนั้น หก หารด้วยสอง ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนับแปดอันค่ะ แบ่งเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละกี่อัน ประโยคสัญลักษณ์การหารก็คือ แปด หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ จากรูปภาพเห็นไหมคะ ก็จับมาใส่กลุ่มใช่ไหมคะนักเรียน ก็จะได้กลุ่มละกี่อันคะ กลุ่มละสองอันนั่นเองค่ะ ดังนั้น แปด หารด้วยสี่ ก็ได้เท่ากับสองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หาผลหารโดยใช้ตัวนับค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยเจ็ดค่ะ เห็นไหมคะ จะมีตัวนับอยู่กี่อันคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็คือจะได้ตัวนับ ยี่สิบเอ็ด อันใช่ไหมคะ เรามาดูค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มละเจ็ดใช่ไหมคะ จะได้กี่กลุ่ม หนึ่งกลุ่มใช่ไหมคะ สองกลุ่ม แล้วก็สามกลุ่มค่ะ คำตอบของเราก็คือ ยี่สิบเอ็ด หารด้วยเจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสามนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ ยี่สิบสี่ หารสี่ เท่ากับเท่าไหร่ค่ะ นักเรียนดูรูปดาวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มี ยี่สิบสี่ ดวงใช่ไหมคะ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าไหร่คะ กลุ่มละสี่ใช่ไหมคะ หนึ่ง กลุ่มค่ะ สอง กลุ่มค่ะ สาม กลุ่มค่ะ สี่ กลุ่มค่ะ ห้า กลุ่มค่ะ และหก กลุ่มค่ะ ก็จะได้คำตอบก็คือ ยี่สิบสี่ หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับหกค่ะ ตัวอย่างค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าต่อไปตัวอย่างแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ สิบสอง หารสี่ เท่ากับเท่าไหร่ ครูแอนจะพาดูแม่สุคูณเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแม่สุคูณขึ้นมาค่ะ ดูที่แม่สี่ค่ะ นักเรียนท่องสุคูณแม่สี่ได้หรือยังคะ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สามเป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คืออะไรคะ คือสามใช่ไหมคะ เพราะอะไร เพราะสี่คูณสามได้เท่ากับสิบสองค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ ยี่สิบห้า หารด้วยห้าค่ะ เราก็จะไปดูสุคูณแม่ห้าค่ะ อ่า มาท่องพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ค่ะ คำตอบของข้อสองของเราก็คือห้านั่นเองค่ะ ยี่สิบห้า หารห้า เท่ากับห้าค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ ยี่สิบสี่ หารด้วยหกค่ะ เราก็ดูสุคูณแม่หกนะคะ หก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คำตอบก็คืออะไรคะ คือสี่ค่ะ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ยี่สิบแปด หารด้วยเจ็ด แล้วก็ไปดูสุคูณแม่เจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด คำตอบที่ได้ก็คือสี่ค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ สามสิบสอง หารด้วย แปด ค่ะ เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ แปด นะคะ แปด หนึ่งเป็น แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง ค่ะ คำตอบก็คือ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ใช้ตัวนับหาผลหาร นักเรียนหยิบแม่สูตรคูณมาเลยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ สิบหก หารด้วย สอง ค่ะ สอง หนึ่งเป็น สอง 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 เป็น สี่ สอง สาม เป็น หก สอง สี่ เป็น แปด สอง ห้า เป็น สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก ค่ะ คำตอบก็คืออะไรคะ คือ แปด ค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ ยี่สิบ หาร ห้า ค่ะ สูตรคูณแม่ ห้า ค่ะ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า สอง เป็น สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า ค่ะ สูตรคูณแม่ เก้า ค่ะ เก้า หนึ่ง เป็น เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ค่ะ คำตอบก็คือ สาม ค่ะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ สี่สิบ หาร แปด ค่ะ เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ แปด ใช่ไหมคะ แปด หนึ่ง เป็น แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ คำตอบก็คือ ห้า นั่นเองค่ะ สำหรับบทนี้ค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือสามารถหาผลหารได้โดยใช้ตัวนับ แต่ควรพาทำง่ายๆก็คือโดยใช้อะไรเลยคะ ใช้แม่สูตรคูณเลยนะคะ ง่ายกว่าการไปวาดรูปแล้วก็นับอีกใช่ไหมคะ สำหรับงานวันนี้ค่ะ ให้ทำหน้า หก ถึงหน้า แปด นะคะ สวัสดีค่ะ